ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพเบิร์ดสุขุสุขคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศ มื้อนี้พบพ้อกับ ช่องนายกิติชัยบาลีช่องดีมีสาระอีกรอบหนึ่งนะครับ มื้อนี้มีเกษตรกรรายหนึ่งนะครับ เพิ่นเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเพิ่นได้ไล่ไปหาผมว่า เอ๊อยากสิเลี้ยงควายนี่มีบ่นอว่าซั่น ผมก็เลยถือโอกาสมา ถ่ายทำวิถีชีวิตของเรา เล่าเป็นหยังจึงอยากเลี้ยงควายอันดับแรกขอแนะนำ ชื่อเล่าสักก่อนเล่าชื่อหยัง
ครับก็สวัสดีครับ
เปิดหน้าอย่างน้อยนะให้ FC เห็นชัดๆเลย
ครับก็สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรหรือท่านผู้อยู่เบื้องบนก็ดีหรือเบื้องบนนะครับเนาะผู้หูกว้างตาใสกว่าผมนะครับ ผมพอทวินอินอำค่านะครับ เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูกับพูนนะครับมาตั้งปีพ.ศ. 2544 ซึ่งที่ผ่านมานะครับชีวิตก็ล้มลุกคลุกคลาน บ่ว่าจะกู้เงินธ.ก.ส.ก็ดีกู้เงินออมสินก็ดีกู้เงินหยังก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมารู้สึกว่ากองทุนเฮาบ่ทันซอยเกษตรกรปานใดบัดนี้รู้สึกว่าเป็นเม็ดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดครับทุกมื้อทุกเว็นนี่ บัดนี้รู้สึกว่าผมรู้จักกับแหล่งเงินกับพี่น้องเกษตรกรคือกันก็มันบั้นปลายของผมเนี่ยบ่รู้ว่าสิเป็นจังได๋ต่อไปเนาะครับเนาะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวบ้าน
ผมก็อยู่บ้านม่วง
ตำบล
หมู่ที่12ตำบลหนองหานอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะครับ
เดี๋ยวนี้ พ่อถวิลเล่าส่วนผมมาเบิงไห้เล่าเห็นหญ้าบักหลายเล่าปลูกอีหยังผมก็เลยไม่เห็นแล้วทึ่งครับ ทั้งเบิดทั้งพวงนี่ แม่นบักพร้าว
บักพร้าวน้ำหอมเนื้อที่13ไร่
เนื้อที่13ไร่ทั้งเบิดเนี่ย
ทั้งเบิดนะครับ
คุณครับล้นหูล้นตา
ใช้ระบบจอน้ำโซล่าแสงพลังงานแสงอาทิตย์บ่ได้ใช้ไฟฟ้าบ่ทันได้ต่อเข้า
มาที่นี่หญ้านี่ผมก็เริ่มตัด
มันก็เริ่มตัดครับครับเพราะว่าเห็นหญ้ามันหลายเลยตัด
วันที่นี่สมมุติถ้าได้กล้วยมา ผมบักพร้าวใหญ่เขาก็เลี้ยงในนี่ได้เลย
ได้ครับเพราะว่ามันบ่
พบฟังทั้งพุ่นกับแม่นบักพร้าว
แม่นครับ
โอ้โพดไปฟังพุ่นโอ้โหหญ้านี่แหละ
ครับ
ที่นี่เล่าเลยถามว่าอายางมาเบิ่งเฮายางไปเรื่อยๆถาม
ครับ
โพดบักพร้าวที่ให้น้องเบิ่งเราถามว่าเนี่ย เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูมา ยืมเงินมาซื้อกล้วยได้บ่ว่าสั่นเราถาม
ครับ
บักพร้าวคงนี่เบิ่งหญ้าหญ้าเป็นหญ้ากล้วยกินชัดๆเลยเด้อเนี่ย
โอ้ยทั้งเบิดนั่นแหละผมตัดกะกาว่าเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปซื่อ
เราถามว่ายืมเงินมาซื้อกล้วยนี่ได้บ่ ผมก็เลยตอบว่าให้เราไปถามหัวหน้าเอา หัวหน้าเพิ่นมาใหม่เพิ่นชื่อว่าสุริยันเด้อ
ๆครับ
สุริยันแล้วก็เข้าไปคุยเล่นนำเพิ่น
ครับ แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าที่ผ่านมาผมก็เห็นเขาเจ้ายืมได้อยู่เด้คุณพ่อ
ครับ
บ่ว่าที่เป็นยืมไปเลี้ยงงัวยืมไปนู่นนี่นั่น ผมก็เห็นอยู่เด้
ครับก็สิ
แต่ว่าคุณพ่ออยากยืมมาเลี้ยงควายนี่ ที่เป็นจังใดอันนี้ผมบ่ขอตอบให้ท่านไปถามหัวหน้าเองนะครับ
ครับ ศึกษาเบิ่งเนาะ
ไปศึกษาเอา
ครับ
นะครับ
ครับ
ว่าสิกติกาเพิ่นสิว่าจังใดยืมจังใดใช้คืนจังใดดอกเบี้ยจังใดแต่ว่าผมถามเขาเจ้าผู้เขาเจ้าได้ว่าบ่มีดอกเบี้ยได้คุณพ่อ
โอ้มันก็เกษตรกรก็ถือว่าสวรรค์แล้วกู้เงินบ่มีดอกเบี้ยเนาะ กันกู้หน่วยงานอื่นว่าดอกเบี้ยไล่ดอกเบี้ยก้อนดิ
เออ
ที่ผ่านมาดอกเบี้ยก้อน
เพราะว่าจะเป็นธกสออมสิน
เออ เออบ่อยากเอ่ยนามเพิ่นดอกมันก็จังได๋เด้ล่ะเพิ่นก็
เออ บ่เป็นหยังเพิ่นกระจายอีหลีเพิ่นก็นั่นอีหลี
พนักงานมันก็หลายเนาะ
เออเออเออ
ส่วนสิมาอิหยังของเพิ่นนั่นค่าน้ำค่าไฟค่า
อืม อืมไปเขายางไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆย่างไปย่างไปนี่
ครับ ครับ เออ ก็
ดินเพิ่นนะครับทั้งเบิด10
พัน
กว่าไร่
13ไร่ครับตัวนี้
13 ไร่เพิ่นบ่ปลูกมันแล้วครับ
อืม
เพิ่นหันมาปลูกบักพร้าว นี่คือระบบน้ำ
ครับ
น้ำนี่เป็นน้ำโซลาร์เซลล์เพิ่นปล่อยน้ำนั้น
ครับ
ทอเพิ่นว่างทอนี่
ครับ
ว่างพอ
ครับถึงเวลามันบดครับเดี๋ยวนี้
ระบบน้ำ ถึงเวลามันสิมาของมันเอง
มันมาของมันเองเดี๋ยวมันบดอยู่
โอ้น้ำมันจะปิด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 นี่คือระบบน้ำของมอไทยใกล้ๆด้วย
เออ อืม อืม
นี่คือระบบน้ำ
อืม
ระบบน้ำที่
ครับเดี๋ยวนี้มันบดมันคึม
หด เออเอา
แต่มันบ่คึมมันจะตอกแตกของมันนี่มาทวน
เออมันนี่ตกแตกมันดิ
เออ
ปิ้วปิ้วปิ้วของมันมันสิเปียกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
โอ้
มันก็จังซี่ก็ชุ่มชื้นมาฮอดปานนี้แล้ว
เปียกชุ่มเชื่นนะพี่
เออ
ตอนนี้เขาท่านได้ใส่ปุ๋ยอย่างจะย่างไป
บ่มีปุ๋ยจักเม็ดครับ
ตอนนี้พ่ท่านได้ใส่
บ่มี
มีตั้งแต่เขาอันเขาปลูกไว้ตาม
มีแต่
อืม
สารบำรุงดิน
อืม
โดเรมอนโดโรไมของพัฒนาที่ดิน
อืม เพิ่นเอามาให้
เออเพิ่นเอามาให้ไปขอนำเพิ่นแล้วไป
เพิ่นให้มาพี่
เออให้มาฟรี
โอ้นี่เพิ่นเริ่มตัดหญ้า
เออ ครับเริ่มตัดมาย่ำว่างก็มาตัดเล่นไป
อันนี้เป็นหญ้า โอ้คอยตัดเลนตามภาษาผู้เฒ่าไป
ครับเออตามภาษามันก็สุขใจนะครับเพราะก็บ่เล็งบ่รัด
อันนี้คือเห็นห้อยกล้วยอยู่นี่เมื่อกี้นี่
ตอนก็ค่อยเลาะบ้านใกล้ๆนี่อาจจะมา
โอ้กล้วยอัน
ค่อยบ้านใกล้ๆเพิ่นอาจจะมากิน
มันใกล้ๆ
มันหัวบ่ดี
อืม
ก็บ่ได้ว่าเพิ่น
อืม
ก็มีแต่ตักเตือนกันไปก็บ่เป็นหยังครับ
โอ้โอ้โอ้ว่าแต่ยำก็บอกเข้ากัน
เออก็เท่านั้นกันมันกับบ้านใกล้เลื่อนเคียงกัน
อืม อืมได้
อืม
อืม
ครับมันเลยเป็นจังซั่น
อันนั้นโพสต์ไปพี่น้องมาดูคนกลุ่มๆเป็นอย่างนั้น
<laughs>
เตาถ่านบอก
เอาทานอันนั้น
โอ้เฮาเก็บไม้แถวนี้มาเผาถ่านใส่เอง
ครับไม่มันแห้งแล้วแถวนี้
อ๋อน้ำหัวน้ำสวนเท่านี้ละ
น้ำหัวน้ำสวนเท่านี้ละ
อืมอืมอืม
เออ เราก็เป็นการประหยัด
ก็เลย เป็นการประหยัดไปในตัว
เออ
เสื้อเด้
ทีวีก็บ่ค่อยเบิ่ง
เออเออ
บ่มีเวลาเบิ่งก็มาจังซี่ละ
เออ มาเบิ่งจังซี่
อันนี้ก็ประหยัดทานประหยัดแก๊ส
ประหยัดนะ นี่ก็แสดงว่าดินดีตัวเนี่ยปลูกได้ปลูกแค่เดือนแล้วก็
ครับ สิ3 เดือนนี่ละ
3 เดือนนี่
เออกรกฎา
นี่ขนาด3 เดือนผมแม้ต้นงามเขียวครบอยู่แสดงว่าดินดีอ้วน
อ่า ครับ ครับ
นะครับเพราะมันธรรมดากูบอกข้าวคุณอ่ะ
ครับ
โคตรไปกับคุณนี่ตัวฮอดอัน
ยามแลงมันก็มา
ปีใหม่นี่
ตัดเล่นตัดเพื่อนไปแต่ละจ้อยสิไปนี่ละ
ตัดเพิ่นตัดเลนไป
ครับ
ตามธรรมชาติ
บ่ได้เล็งบ่ได้เล็ง
อืม
บ่เล็งบ่ลัดบ่ขอดบ่เกี่ยวยามได้ค่อยแล้วก็สร้างมัน
อืมอืม
ผมกาแล้วมกราพุ่นแล้วล่ะ
น้ำก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ครับจะได้ครับน้ำ
เอ๊ะอยากจะแนะนำอีกจังหน่อยหนึ่ง
ก็ได้ครับยินดี
ก็ลองเบิง
ครับ
เฮาบักทุเรียนมาใส่ลองเบิง
ผมย่านมันห่ม
อืม
ย่านมันห่ม
โอ้
แนวย่านน่ะ
มองดินของเฮาฟังใดฟังหนึ่งสิมันนั่น พอปลูกได้ไหม
ทุเรียนนี่ติ
อืม
เอ้ยแต่ผมสนใจพืชชนิดใหม่ก็บ่ว่าหยังดอกก็พวกอิหยังก็อันที่กฎหมายเปิดนั่นแหมอัน
โกโก้บ่
บ่อันภาคใต้ขึ้นมานั่นแหมอัน
คือหยัง
ที่กฎหมายพวกกัญชากัญชงพวก
โอ้ โอ้โอ้อันเขาเอิ้นใบกระท่อม
กระท่อมน่ะ <laughs> ครับ
<laughs> ใบกระท่อม อยากสิลองเบิ่งติ
ก็คิดว่าซื่อๆเปิดแล้วย่านตลาดมันมีตลาดบ่จังได๋ก็คิดกันไปปานนั้นดิ
เดี๋ยวนี้เขาเปิดแล้วตัว อยู่นี่ผมเห็นอยู่ในยูทูบเบอร์เขาอันนั้นตัวเขาต้มเป็นน้ำขายน้ำข้างทางตัว
โอ้ก็สิลำบากเติบอยู่กับไอ้ปานนั้นเนาะเวลาบ่ให้
<laughs> ต้มเป็นอันนี้ น้ำ
อันนี้น้ำแห้งก็เลยเอาหาดินมาถมนี่
หาดินมาถมไว้
สะล้อน้ำ สะล้อน้ำมันน้ำมา
ฟังทั้งพี่ยังบ่ทันได้ตัดหญ้า
บ่ทันได้ไปครับกะว่ามื้อแลง
บ่ทันได้ตัดหญ้ามื้อแลงก็สิตัด
กะว่ามื้อแลง
ฟังทั้งพี่ผมก็เริ่มตัดมาหมองนี้
เขาก็เริ่ม ตัดได้2มื้อนี่ กะว่ายามมื้อแลงกลับมาบ้านก็มาเฮ็ด
กลับมาบ้านก็มาคอยตัดหญ้าเล่น
คอยตัดหญ้าเล่นไปนี่ละ
ก็มีเถียงสบาย
ครับก็อยากนอนก็นอนอยู่พุ่น
เถียงนอนอยู่พุ่นหนทางก็สะดวกเขาออก
ครับ ถึง
ไปง่ายไม่ง่าย
ครับ
เอา
ไป
พี่น้องเอาซ้ำนี้ ก็เป็นอันว่า ถ้าอยากได้เงินกองทุนฟื้นฟูมาบูรณะปฏิสังขรณ์สวน
ครับ
ของต่อพ่อนี่ฟังพุ่นนี่จากไรก็ทั้งหมดให้หน้าสวนผสม
ต้อง อันนั้นมีคนอยู่7ไร่
อันนั้น7 ไร่อันนี้
อันนี้13
13เป็น20 ไร่
ครับ
เพิ่นปลูกไม้ผล
ครับ
อันนี้เป็นบักพร้าวอยู่พุ่นเทิงบักพร้าวเทิงพะยุง
ครับ
เทิงกล้วย
เทิงลิ้นจี่เทิงกล้วยเทิงหยัง
เทิงลิ้นจีเทิงบ่อเลี้ยงปลานะครับตรงนั้น
ครับ
ที่นี่สมมุติถ้าอยากยืม ก็จะมีคณะกรรมการเพิ่นออกมาเบิ่งเอง
ครับ ครับ
นะครับ คณะกรรมการอาจจะบ่แม่นผมก็ได้อาจจะเป็นผู้อื่นก็ได้แล้วแต่
ครับบ่เป็นหยังว่ามันเป็นจริงที่เนาะมันเป็นจริง
แล้วแต่สำนักงานเขาเจ้าสิส่งมา
มันเป็นจริงครับ
เบิ่งนะครับ ในโครงการที่เฮาที่ขอยืมเขาเจ้านะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คงสิจบไปแต่เพียงส่ำนี้ก็ขอให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องยูทูบเบอร์ใหม่ๆของ คณะทำงานของกองทุนฟื้นฟูนายกิติชัยบาลีเด้อครับแล้วก็พ่อได้มีค่าน้ำมูกน้ำมันไปหาไทยถ้ำมองหันมองนี้ สำหรับผมกะพร้อมด้วยเจ้าของไฮหน้าส่วนผสมพ่อทวิน
ครับ
ก็จะขอกราบลาแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ